ถ้าคุณติดตามวิวัฒนาการของโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นในจีนแผ่นดินใหญ่หรือฮ่องกงเนี่ย ตลอดระยะเวลาในอดีตเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรณีของ SARS 1 นะฮะ หรือถ้าคุณไปดูกรณีของMiddle East Respiratory Syndrome นะฮะ แล้วก็กรณีไวรัสต่างๆเนี่ย เมื่อมีไวรัสสายพันธุ์โคโรนามาในแต่ละครั้งเนี่ยนะฮะเอาจริงวัคซีนซึ่งคุณฉีดในแต่ละรอบเนี่ยมันป้องกันกันไม่ได้ แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยบริษัทชั้นนำพวกนี้เนี่ยเขาก็จะกอบโกยรายได้อย่างมหาศาล เวลาผมพูดทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่าในที่สุดคุณไม่ควรฉีดวัคซีนนะถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะฉีดวัคซีน ทุกๆปี2ปีฉีดไปเรื่อยๆเหมือนกับเวลาซึ่ง ผมจะต้องลากสังขารตนเองไปบังคับตนเองให้ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เนี่ย แล้วฉีดทีนึงเนี่ย ก็ได้แค่นั้นคือหมายความว่ามันก็ป้องกันได้เพียงแค่ไม่กี่สเตรนแล้วก็ พอปีหน้าก็ต้องฉีดอีกอ่ะ มันจะมีออกมาทุกปีอ่ะ นั่นคือชีวิตของคุณถ้าคุณให้ความสำคัญกับการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งเหมือนกับคนซึ่งให้ความสำคัญกับการป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยคนซึ่งเคยเป็นก็จะเซ็งแล้วก็รู้สึกว่าทำไมกูไม่ฉีดวัคซีนวะปีนี้ นะฮะแต่จริงๆแล้วต่อให้คุณฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีนี้เนี่ยโอกาสที่คุณจะได้รับเชื้อ แล้วมีอาการหนักก็ยังมี เพราะว่ามันไม่มีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ซึ่งปกป้องได้ 100% แต่ว่าอัตราส่วนในการปกป้องเนี่ยมันอาจจะสูงกว่าไวรัสโคโรนารุ่นนี้ซึ่งผลิตออกมา อย่างไรก็ดีประเด็นมันแค่อยู่ที่ว่าในชีวิตของโลกยุคใหม่เนี่ย มันก็จะมีวัคซีนต่างๆเหล่านี้เข้ามา คราวนี้ถ้าเกิดสื่อเขามีศักยภาพในการสร้างความตื่นตระหนกให้คุณกลัวโคโรนามากเป็นพิเศษเนี่ยมันก็แปลว่า ออกจากกระเป๋าสตางค์ของเราทุกคนเนี่ยรวมทั้งกระเป๋าสตางค์ของรัฐบาลของทุกๆประเทศเนี่ย ก็จะเป็นเงินซึ่งจะเดินเข้าสู่กระเป๋าสตางค์ของ เจ้าของเงิน เจ้าของเงินก็คือบริษัทยา เขาก็จะกอบโกยรายได้อย่างมหาศาลจากการผลิตวัคซีนออกมา ทุกๆปีซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างน้อยทุกๆ2ปี ก็ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากนะฮะสำหรับคนซึ่ง มีความย้อนแย้งในอุดมการณ์ก็คือว่ารำคาญมากเวลาปลื้มเชียร์อเมริกาแล้วพูดอะไรซึ่งมันเป็นสิ่งดีๆงามๆ เกี่ยวกับบริษัท นะฮะชั้นนำในสหรัฐซึ่งโอ้โหเก่งกาจเหลือเกินในการสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเงี้ย ใช่ไหมแล้วก็มีเงินเยอะแยะมากมายในการที่จะ ไปซื้อตัวนักวิทยาศาสตร์ นะแล้วก็ซื้อผลงานวิจัยของบริษัทเล็กๆอะไรเงี้ย ก็ สำหรับคนซึ่ง anti American capitalism เนี่ยนะฮะไม่ต้องห่วง นะถ้าคุณกลัวโควิดในรอบนี้แล้วถ้าคุณรอฉีดวัคซีนอยู่เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยนะฮะ เงินจากกระเป๋าสตางค์ของคุณเองนั่นแหละ มันจะเข้าไปสู่เงินในกระเป๋าสตางค์ของบริษัท ยาชั้นนำของสหรัฐอเมริกาทั้งนั้น เพราะว่าในที่สุดแล้วเมื่อถึงเวลาที่มีการฉีดวัคซีนกันจริงๆเนี่ยไอ้วัคซีนของดีๆเนี่ยมันก็จะมาจากบริษัทยาชั้นนำของสหรัฐนี่แหละ คือเอาง่ายๆคุณหนีไม่พ้นบิ๊กฟาร์มาสหรัฐ เพราะของดีๆมันจะมาจากที่นู่น ก็ถึงแม้ว่าประเทศไทยอาจจะอยากทำเดียวกับรัฐบาลจีนเพราะว่าเราเชื่อมั่นในความสัมพันธ์พิเศษนี้ ก็ดีนะฮะแต่ว่าในที่สุดหนีไม่พ้นนะฮะ พวก ไฟเซอร์พวก จอห์นสันแอนด์จอห์นสันพวกนี้อาจจะถูกทำให้ดูเหมือนว่าเป็นปีศาจของ เศรษฐกิจที่มีความเหลื่อมล้ำสูงนะแต่ว่าในที่สุดแล้วเมื่อโลกเผชิญกับวิกฤตขนาดนี้คุณก็หนีเขาไม่พ้น แล้วถึงเวลาพวกนี้เขาก็ร่ำรวยต่ออยู่ดีนะฮะ เห็นแล้วหรือยังไงว่าทำไมผมพยายามที่จะบอกว่าคุณจะต้องอยู่ร่วมกับไวรัสนี้ไม่ต้องไปกลัวมัน